All New ครับสี่คูณสี่ตัว V Cross จุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับที่ Custom Wheel ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า นะครับ
สวัสดีครับพี่ๆชาว สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงเมกาทุกๆท่านเลยนะครับกลับมาพบกับรายการตินชรถรายการดีๆที่มีการรีวิวแนะนำการจัดตกแต่งไม่ว่าจะเป็นรถสไตล์ สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงเมกาครับและแน่นอนครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่น้าตินมีรถภูมิใจเสนอจากค่ายหลักนะครับมาพบกันในรายการน้าตินโชว์รถนะครับผมเป็น อี พี ที่ร้อยกว่ากันไปแล้วนะครับคุณพี่ครับผมและแน่นอนครับวันนี้ยังอยู่กับการจัดทรงเมกาอีกหนึ่งลำนะครับที่บอกตรงๆว่านานๆจะเห็นกันทีกับค่ายนี้นะครับค่าย lzusu นะครับแต่มากับรถในปีไหนวันนี้นะครับโฉมไหนตามมาครับเดี๋ยวน้าตินจะพาไปเล่าให้ฟัง และอีกหนึ่งเทปดีๆอีกหนึ่งวันดีๆกับรายการน้าตินโชว์รถนะครับวันนี้ภูมิใจนำเสนอเจ้า Isuzu All New นะครับในปี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับผมย้ำว่าปี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับเจ้ารถคันนี้พบความลีกี้ น้าตินจะอธิบายยังไงดีครับเป็นตัวท้ายๆในรุ่นนั้นนะครับที่สวยและก็หล่อมากนะครับกับสีพิเศษเลยนะฮะมาในสีเทา metallic เลยนะครับตัวนี้บอกตรงเลยนะครับคุณพี่ครับมาในสไตล์ double cab ที่มีความใหญ่อวบอิ่มเป็นเจ้าพ่อรถตลาดนะครับผมในสไตล์รถญี่ปุ่นได้อย่างลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์โดนด้านท้ายรถด้านหน้ารถในสไตล์ไอ้หนุ่มมังกรดราก้อนนะครับมองตรงๆเลยนะครับรถเจ้าตัวนี้นะฮะนำไปจัดใน step ไหนก็สวยก็หล่อครับและวันนี้ครับมากับเจ้าสำนักที่สุดหล่อเรียกว่าเจ้าพ่อล้อเมกาเมืองไทยเลยนะครับกับน้าโก้มนัสศักดิ์นะครับที่มอบความอนุเคราะห์มอบภาพรถและก็คลิปรถสวยๆให้น้าตินมาจัดทำนะครับเดี๋ยวน้าตินจะเหลาเลยแล้วกันนะครับคุณพี่ครับ มาเริ่มกันที่การยกนะครับผมรถคันนี้นะครับย้ำว่ารถยกที่สามหน้าสองหลังย้ำยกสามหน้าสองหลังนะครับในสเต็ปสวยงามเลยนะครับด้านหน้านะครับยกโดยการใช้ก้อนรองนะครับในก้อนรอง หนึ่งจุดห้า จะขยายขึ้นไปเป็นสามนิ้วนะครับผมส่วนปีกนกนะครับแน่นอนครับเมื่อมีการยกปีกนกต้องตามมานะครับรถลำนี้นะครับผมได้ใช้แบรนด์ต้นกล้านะครับผมในงานต้นกล้าเหล็กสวยเหล็กหนาเหล็กดีนะครับที่เอามาค้ำยันด้านหน้านะครับผมเพื่อเสริมประสิทธิภาพนะครับในมุม caster ล้อนะครับและไม่กินข้างอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนโช้คนะครับรถคันนี้นะครับคงเลือกใช้โช้คงาน วาย เอส เอส นะครับหน้าหลังเลยนะครับผมเพื่อเอามาเสริมความเด้งดึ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 งความนุ่มสบายแบบไม่นั่งเกรียนอย่างแน่นอนเลยนะครับคุณพี่ครับผมและที่สำคัญนะครับรถคันนี้อย่างที่กล่าวไปว่าได้จัดทรงอเมริกานะครับมาดูกันว่าใช้ล้ออะไรใช้ยางอะไรนะครับคุณพี่ครับส่วนล้อยางชุดนี้นะครับพี่ๆมาดูกันเลยนะครับล้อได้เลือกใช้ล้อพาราดี้นะครับผมเป็นงานพาราดี้นะครับผมที่บอกตรงนะครับให้ลวดลายที่มีกงจักรบอกถึงความสวยงามคงทนและเฉียบขาดนะครับล้อชุดนี้นะครับกว้างที่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว คูณ สิบสองจุดห้า นะครับ โอ อี ที ลบสี่สิบสี่ หรือ Offset ลบสี่สิบสี่ นะครับ ย้ำว่ากว้างที่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว โอ อี ที นะครับผม Offset ลบที่ สี่สิบสี่ นะครับคุณพี่ครับผม แน่นอนครับ ความสวยงามบอกตรงว่าเฉียบเนียบเฉียบขาดโดยเฉพาะโลโก้นะครับที่มาในสไตล์หมีแดงนะครับผมงาน parody นะครับคุณพี่ครับและไม่ได้มาตัวเปล่าอย่างแน่นอนนะครับมาพร้อมกับยาง Marshall ในสไตล์ เอ็ม ที Series นะครับมากับยาง Marshall ในสไตล์ เอ็ม ที Series นะครับผมที่มีขนาดล้อที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับย้ำว่า สามสิบสาม นิ้วคูณ สิบสองจุดห้า นะครับเป็นยางมือหนึ่งนะครับผมอู้หูคุณพี่ครับดูสิครับสวยงามและลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มหน้ายางนะครับผมให้อารมณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่เลียนแบบใครอย่างแน่นอนครับคุณพี่ครับและส่วนด้านข้างรถนะครับผมเจ้าของรถลำนี้นะครับเลือกใช้นะครับเลือกใช้คิ้วโป่งล้อทรงหมุดเย็บนะครับย้ำว่าคิ้วโป่งล้อทรงหมุดเย็บในขนาดเก้านิ้วนะครับผมเอามา balance กับเจ้า body รถนะครับบอกตรงๆนะครับผมขยายออกจากตัว body รถอีกสามนิ้วนะครับและจะมีความล้นจากล้อออกจากตัว body รถให้อารมณ์อเมริกาจ๋าเนี่ยอีกสองนิ้วนะครับบอกตรงครับคุณพี่สวยงามไม่ลงตัวนะครับตรงนี้นะครับเอามารองรับนะครับผมหนึ่งประโยชน์รองรับการสาดของหินดินโคลนทรายนะครับผมสองสวยงามและดูบึกบึนในสายล่ำสายหล่อนะครับและสามนะครับผมช่วยนะครับผมรองในบังโคลนด้านในนะฮะไม่ให้มีการช่องโหว่การเข้าไปของสัตว์เรียกว่าศัตรูของสัตว์ละกันนะคร
และส่วนัอื่น
บอื่นๆของบริษัทนะครับยังเน้นใช้ใน step เดิมที่มาจากโรงงานนะครับเพื่อเป็นการจัดทรงเมกาจ๋านะครับเพราะทรงเมกาจะไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากช่วงล่างและล้อนะครับอาจจะมีการตกแต่ง accessory ไม่ว่าจะเป็น roll bar นะครับผมหรือบันไดด้านข้างนะครับอันนั้นก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเจ้าของรถนั้นๆละกันนะครับสำหรับวันนี้น้าตินนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาคอยรับชมรับฟังนะครับและที่สำคัญเลยเป็นไปไม่ได้นอกจากจะขอบคุณนะครับน้าโก้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจ เอ เค พี เพจหลักนะครับผมย้ำว่าเพจหลักต้องเป็นสีเหลืองนะครับกับเจ้าพ่อล้อเมกาเมืองไทยนะครับผมที่มอบภาพและคลิปรถให้น้าตินใช้จัดทำในรายการนะครับอย่าลืมนะครับผมน้าโก้มานะศักดิ์ทำจริงโนมิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากๆครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาคอยรับชมรับฟังคอยกดไลค์กด subscribe กับรายการน้าตินโชว์รถนะครับทางช่องน้าตินนะครับผมน้าตินมีความสุขและมีก็เรียกว่ายังไงครับความปีติกับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจาก เอฟ ซี พี่เพื่อนน้องทุกท่านแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้น้าตินขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าท่านรักในรถสไตล์สายลุย สี่สี่สี่สอง Off Road การจัดทรงอเมริกาเราคือเพื่อนกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กับรายการน้าตินและก็ติชมเป็นกำลังใจนะครับผมเพื่อคลิปต่อใหม่ที่จะมาถึงนะครับผมสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนสวัสดีครับ